จะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ ข้อหนึ่งนะคะ เขาดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี คนที่เขารักคุณจริงๆนะคะ เขาจะเป็นห่วงคุณทุกอย่าง เขาจะดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการกินหรือว่าเรื่องสุขภาพของคุณ หรือว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรก็ตาม เขาจะคอยถามไถ่คุณอยู่เสมอ ข้อ2นะคะ เขามีความซื่อสัตย์กับคุณ คนที่ใช่นะคะ เขาจะมีความซื่อสัตย์กับคุณเนี่ย ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง คุณจะรู้สึกว่าคุณสบายใจมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาเนี่ยจะไม่ได้เจอกันหลายวัน แต่ความรู้สึกของคุณเนี่ยจะบอกได้เลยว่า คุณสามารถไว้ใจคนคนนี้ได้ ข้อ 3 นะคะ คุณอยู่ด้วยแล้วคุณสบายใจ คนที่ใช่นะคะ หัวใจคุณจะบอกเอง แล้วคุณอยู่กับเขาคุณจะรู้สึกว่าสบายใจมากๆเลย แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่รู้สึกว่าเครียดๆเนี่ยแบบนี้ไม่ใช่แน่นอน ดังนั้น ความรู้สึกความสบายใจจะสามารถบอกคุณได้นะคะว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณ